ว้าวแกงขี้เหล็กแซ่บๆเด้อพี่น้องพุ่นน่ะใส่หนังเค็มพี่น้องนะหนังเค็มแต่แซ่บบ่พี่น้องคือบ้านเฮาเนาะก็มีอันอันอันยอดผักบัวพี่น้องดอกผักบัวนำเนาะมีหนังเค็มแซ่บๆเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้องแซ่บๆกันเด้อแกงอันแกงขี้เหล็กใส่หนังเค็มพี่น้องแซ่บๆสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องกอบกานต์ Channel พากินพาเที่ยวพี่น้องมื้อนี้กินแกงขี้เหล็กพี่น้องแกงขี้เหล็กใส่หนังเค็มแซ่บๆเด้อพี่น้องมื้อนี้เต็มถาดบักใหญ่นะพี่น้องของคนกับนายแมวเพิ่นผู้ทันซีเพิ่นเพิ่นยังบ่หิวเพิ่นว่าข้าวเหนียวพี่น้องเต็มกล่องเลยพี่น้องกล่องข้าวเหนียวใหญ่ๆพี่น้องเดี๋ยวเปิดพี่น้องนะพี่น้องข้าวเหนียวเห็นบ่พี่น้องพี่น้องมาเด้อเด้อแซ่บๆกันเด้อพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเฮาเนาะแล้วก็ทางต่างประเทศนำเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องทางต่างประเทศกินข้าวแลงกันเนาะอาหารบ้านเฮาเด้อพี่น้องนี่ต่างประเทศเพิ่นบ่มีกินเด้อแบบนี้เด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องแซ่บๆแซ่บๆอาหารแลงมื้อนี้แกงขี้เหล็กพี่น้องใส่หนังเค็มโอ้คงแซ่บเลยนี่พี่น้องหอมมักเลยนี่นะตอนหนังเค็มพี่น้องหนังเค็มก็จะลวกเลยพี่น้องจะต้มเลยเนาะอืมขมลำอืมแซ่บพี่น้อง
ข้าวก็ฮ้อนแกงก็ฮ้อน
เอ้ย ข้าวก็ฮอดพี่น้องแกงผักกระแดบใหม่ๆพี่น้อง
นึ่งข้าวแล้วก็แกง
บ่ได้ถ่ายวิธีเฮ็ดให้เบิ่งนะพี่น้องครัวมันแข็งพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถ่ายอืมอืมแซ่บอีหลีพี่น้องขมลำจังหน่อยพี่น้องบ่ได้ตำนะวะเป็นใบเป็นตำบ่
ไปกัน
ใบตำพี่น้องขาดแต่ไข่มดแดงพี่น้องแบกไข่มดแดงแห้งคักนะ
แล้วเป็นบ่หอย
อืมลืมปิดประตูเมื่อกี้ว่าจะปิดแล้วเสียงรถมันกล้องพี่น้องมันเปิดประตูไว้อืมอืมเขาก็ห้อยพี่น้องแกงก็ห้อยแกงขี้เหล็กพี่น้องเอ้ยไป
แกงจะให้จูบพิเศษ
อืมบ้านเฮามันต้องมีหอยพร้อมว่าอะไรคันมีนางไงมีไข่มดแดงนำอืมคักพี่น้องนะ ก็มีดอกผักบัวนะพี่น้องเห็นปะ อืม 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 หวานหวานดอกบัว แซ่บเลยพี่น้อง เรากินโดนเลยนะ กินอยู่แกงขี้เหล็กกับใส่หนัง
ยังหายาก
แซ่บพี่น้องหนังกัดแซ่บ นะ หนังอันก็จะอ่อน นี่ต้มแล้วเนาะมันยังอ่อนเนาะก็จะต้มเลยพี่น้อง ก็เลยอ่อน หั่นเผาๆใหม่ๆเนี่ยแบบบ้านเฮานะคักเลย นี่หนังมันนิ่มยังนิ่มไป มันอ่อนแล้วพี่น้องหนัง
แล้วว่าเขาจะเอาแบบนั้นมาให้แบบเป็นหมัด
อืม
มันนี้มันได้แบบนี้มา
อืม แบบนี้มันอ่อน มันนิ่มหมดเลยอ่ะ หนังก็จะลวกมาพี่น้องต้มมันอ่อนเนาะ เผาอะไรเรียบร้อยแล้วพี่น้องหมูถุงเนาะ ถุงละจะ
เขาแล้วเขาเผาแล้วเขาก็จะ
ถุงละจะบาทจะขาย
เขาขายให้สี่ถุงร้อย ถุงละยี่สิบห้าบาท
อืม ไปเบิ่งหนังเค็มอยู่คลิปผมไปตลาดเมืองใหม่เลยพี่น้องเขาไปเบิ่งได้เนาะ อยู่ว่าใช้เมืองใหม่เจ้าจะขายเป็นธงเป็นธง ถุงละสี่ห้าถุงละห้าสิบเนาะเขาขายเมืองใหม่เนาะ
ถุงละห้าสิบถุงละร้อย
อืม ถุงละห้าสิบบาทพี่น้อง หาซื้อเป็นมัดกะ มัดละแพงเลยเนาะ
มันละแปดสิบ
มัดละแปดสิบนะมาเผาเองเลยพี่น้องเองก็จะเผาแล้วเรียบร้อยเนาะ เป็นอ่อนๆ
มันละแปดสิบมันละร้อยแล้วแต่
อืมอืม นี่เจ้าเผาเรียบร้อยพี่น้องหนึ่งมาต้มมาเรียบร้อยมันอ่อน อืม มันก็ยำอ่อนนุ่ยๆพี่น้อง นิ่มๆเนาะ อืมขมๆพี่น้องเค้กขมลำ เข่าก็เสียนห่อนจังหน่อยครับ
เขาก็ฮ้อนขี้เหล็กก็ฮ้อน
อืม <coughs> จะแนวห่อนๆ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าว่ากินผมห่อนพร้อมผมเมาอืมแซ่บก็จะว่า <laughs> ทำเย็นแล้วก็บ่แซ่บเด้เพิ่นว่าตอนกำเมาเนาะตอนเมาบ่นะตอนเช้าเมาก็ทำม่วนเด้อ <laughs> อันนี้ขมๆตอนนั้นคือบ่ขม ต้มเพิงบ่
อันนี้อันนี้ต้มสองน้ำ
อืม
นั่นต้มสาม คมมันนี้เราแสบคมดิบนะ จะมาคมบ่
ที่ขมพี่
ไม่ได้ใส่
พี่แซ่บ
จืดไล่มัน เราคมคมหวานๆนะ
อืมขมจังหน่อย
แต่
หวานน้ำมันนี้นะหวาน หวานดอกบัวนะ
ดอกบัว
อืม ดอกบัวเจียนหวานจังหน่อย มาอยู่บ้านแต่ก่อนแกงใส่เกล็กนะ แกงใส่ไข่มดแดงแกงเกล็ก แซ่บอ่ะ นำแล้วปอกปอกมันไข่มดแดงมันแตกเลย <laughs> มันไปกินด้นเลยพี่น้อง แกงเกล็กใส่ไข่มดแดง ยายเป็นแกงกินสมัยก่อนนะ นี่มันเป็นแกงยายเป็นเชีย ไข่มดแดงเราไปสู่ไข่มดแดงกันแต่ก่อน เบะเอา มาก็เราแกงครับเนี่ย <coughs> อืม
พี่ตูเล่น อ้าวมาผิดก็เหีย
อืม นางเค็มลายขนาดนี้ มันจอมันยังนิ่มนางเค็ม ยังนิ่มพอเจ้าหนึ่งมาอ่อนปุ่นเนาะ อืมหวานครับ อืม ดอกบัว ดอกหอมบัวพี่น้อง ยังหลายพี่น้องเต็มถาดเลย โอเคนะพี่น้องขอจบคลิปเพียงสำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ มันเด้อพี่น้องบ๊ายบาย สบายดี